ไม่ว่าจะเป็นนะครับท่านผู้กำกับนะครับสน.อุดมสุขนะครับ ที่ให้พวกเรานะครับ เอ เอฟ นะครับ ได้มาร่วมร้องเพลงในวันเด็กปีนี้นะครับ
ครับ
ก็เลือกคนมาถูกมากครับเพราะตัวผมก็รักเด็กมากครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับเด็กๆนะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสพวกเรามา ขอให้น้องๆครับ โตขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังมีพี่ๆศิลปินนะครับ ต่อไปนะครับ ขอเสียงให้กับ พี่กรีน เอ เอฟ เจ็ด ด้วยครับ
อ่ามาแล้วครับ น้องกีไปรับของที่ระลึกจากท่านผู้บังคับการนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ วันนี้น้องๆ เอ เอฟ นะครับ มาที่สน.อุดมสุขนะฮะก่อนที่จะไปทำเนียบนะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ อ่าน้องๆลงจากเวทีครับรับรางวัลแล้วลงจากเวที
อ่ะลูก อยู่อยู่บนเวทีต่อก็ได้ครับ
อ่าแล้วฮะอ่า
อ่าอ่าได้ใครอยากขึ้นมาบนเวทีขึ้นมาเลยเร็วเร็วเออเออ ฮัลโหลตายแล้วพี่ไม่มีเสียง อ่าโอเคครับผมมาเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันเลยครับ ขึ้นมาบนเวทีต้องช่วยกันเต้นนะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอออ๋อเปลี่ยนไมค์ค่ะเปลี่ยนไมค์ วันนี้นะฮะมีเพลงมาฝากกันนะครับเป็นเพลงเพลงแฟนคลับนะฮะของน้องปอ เอ เอฟ เจ็ด นะฮะอ่ะขอเสียงหน่อย เออ เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นนะใครหนูนำเต้นนะคนสวยนำเต้นนะเออเดี๋ยวเต้น